สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rule of TAN Channel หลังจากที่ไม่ได้เจอกันเป็นเวลาประมาณอาทิตย์กว่าๆ2อาทิตย์เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งนะครับ วันนี้เรากลับมาทำคลิปแล้ว แล้ววันเนี้ย สิ่งที่เราจะเปรียบเทียบกันเนี่ยก็คือคู่ที่ทุกคนขอมาเยอะมากๆ รองจาก Find X2 Pro กับ OnePlus 8 Pro ใน Comment Section ก็คือ OnePlus 8 กับ OnePlus 8 Pro วิดีโอนี้เนี่ยทุกคนถ้าไม่ว่างดูก็ไม่ต้องดูก็ได้ เปิดฟังแต่เสียงก็ได้ เพราะว่าจะใกล้เคียงกับพอดแคสต์มากขึ้นละ แต่ถ้าใครดูได้ก็ดูดีกว่า แต่ถ้าใครดูไม่ได้ไม่ว่างอะไรแบบเนี่ยอยากจะใส่หูฟังฟังเฉยๆก็โอเค ราคาประมาณต่างกัน 6,000 บาทเนี่ย เราจะเพิ่มไปเล่น OnePlus 8 Pro ดีหรือเปล่า หรือว่า OnePlus 8 ก็ดีแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าจริงๆแล้วทั้ง OnePlus 8 และ 8 Pro มันเป็นมือถือที่ดีมากในกลุ่มผู้ใช้ที่ตัวเอง รู้ว่าต้องการอะไรบ้างอะแล้ว 6,000 บาทเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ชอบความสุดความที่เทคโนโลยีมันแบบจัดมาเต็มๆอะไรแบบเนี้ยครับ OnePlus 8 Pro มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้ดีมากๆ กับการเพิ่มเงิน 6,000 บาทขึ้นไปได้อะไรที่มันเยอะกว่า ส่วน OnePlus 8 เนี่ยในอีกทางหนึ่งเลยคนที่เล่น OnePlus 8 ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นเป็นด้านการจับถือเรื่องขนาดของตัวเครื่องแล้วก็แบตเตอรี่อะไรประมาณนี้ อันนี้คือสรุปสั้นๆเลยสำหรับคนที่จะเลือกซื้อทั้ง 2 รุ่นนี้แบบดูตรงนี้เสร็จแล้ว ถ้าตัดสินใจได้ก็ปิดคลิปแล้วก็วิ่งไปซื้อเลย แต่ถ้าตัดสินใจไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดลึกๆแบบเชิงลึกกัน หนึ่งในคำถามที่มีคนถามผมบ่อยที่สุดเลยคือ RAM ในเครื่องระหว่าง LPDDR4X ของ OnePlus 8 กับ LPDDR5 ของ OnePlus 8 Pro เนี่ยมันมีอะไรต่างกันบ้างความต่างมันคืออะไร ก็คือจริงๆเนี่ย DDR เนี่ยมันคือชื่อรุ่นของ RAM 5 มันใหม่กว่า 4 แล้วความเป็นจริงแล้วความเร็วคือมันต่างกันนิดหน่อยครับ แต่ว่า พอเราใช้งานจริงๆเนี่ย เอาจริงๆมันไม่มีทางจะรู้สึกได้เลยว่า LPDDR5 มันเร็วกว่า LPDDR4 แต่ว่าไม่ใช่ว่าการมี LPDDR5 มันไร้สาระนะ คือมันเป็นเรื่องที่ดีคือเรือธงมันควรจะใส่ของใหม่และควรจะใส่ของสุดมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต่างกันครับ แต่ว่าถ้าอยากจะได้แบบสเปคหน้ากระดาษที่มันสุดกว่าก็ OnePlus 8 Pro มันจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าจริงๆ ส่วน SoC อะไรแบบเนี้ยครับ Snapdragon 865 RAM 12 GB Storage แบบ UFS 3.0 ขนาด 256 GB แบบ F2FS File System เนี่ย ทั้งคู่มีหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้งานโดยรวมจริงๆ แล้วเนี่ย ทั้งคู่ไม่ควรจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันเลยครับ โดยเฉพาะการเล่นเกม และพูดถึงการเล่นเกมเนี่ย OnePlus 8 มันควรจะทำได้ดีกว่า OnePlus 8 Pro เพราะว่า OnePlus 8 Pro มันใช้จอความละเอียดเป็น 2K 120 Hz แล้วการที่ GPU ของตัว SoC มันจะขับเคลื่อนเจ้าจอความละเอียดขนาด 2K หรือว่า Quad HD Plus ได้เนี่ย มันทำได้ยากกว่าบนจอ Full HD Plus ของ OnePlus 8 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการเล่นเกมเนี่ย OnePlus 8 ควรจะทำได้ดีกว่า แต่เรื่องการ Touch Screen เวลาเล่นเกมเนี่ย เชื่อว่า OnePlus 8 Pro จะเหนือกว่า เพราะว่า Touch Sampling Rate มันเยอะกว่า OnePlus 8 OnePlus 8 Touch Sampling Rate เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณ 180 Hz แต่ว่าของ OnePlus 8 Pro เนี่ยจะอยู่ที่ 240 Hz ก็ ลื่นๆติดนิ้วกันไปเลยสบายๆ และอีกหนึ่งสิ่งที่ต่างกันมากๆคือการจับถือของตัวเครื่อง OnePlus 8 เนี่ย form factor หรือว่าขนาดตัวเครื่องโดยรวมมันเล็กกว่า OnePlus 8 Pro แบบพอสมควร ถึงแม้เราจะดูผ่านหน้ากระดาษแล้วเห็นว่ามันต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ต่างกันนิดเดียวเนี่ย แต่พอเรามาถือใช้งานจริงๆแล้วอะถ้าไม่ดูน้ำหนักด้วยนะ ยังไง OnePlus 8 ก็ถือถนัดกว่าเยอะมากๆ แล้วยิ่งดูน้ำหนักด้วยแล้วเนี่ย OnePlus 8 ทำ balance เครื่องออกมาได้ดีใกล้เคียงกับ OnePlus 8 Pro แต่ว่ามีน้ำหนักน้อยกว่าถึง 10 กว่าถึง 20 กรัมอันนี้แทนไม่ชัวร์ตัวเลขเหมือนกัน แต่ว่า OnePlus 8 จับถนัดมือกว่าเยอะมากๆครับ Daily use หรือว่า everyday use เนี่ย ส่วนใหญ่ส่วนตัวผมเอา OnePlus 8 ออกไปใช้เยอะกว่า เนื่องด้วยการจับถือที่มันโอเคและถนัดมือกว่านี้แหละ แต่ว่าถ้าใครที่มือใหญ่หน่อย หรือว่าใครที่ต้องการเครื่องใหญ่ๆ ดูคอนเทนต์เต็มตาเนี่ย OnePlus 8 Pro น่าจะตอบโจทย์กว่าครับ แล้วก็เรื่องความสดใสความคมของตัวจอแสดงผลเนี่ย OnePlus 8 Pro ทำได้ดีกว่าค่อนข้างชัดเจนมากๆ ทั้งเรื่องสีสันที่ดูแล้วรู้เลยว่าถูกจูนมาดีกว่า ใช้ panel คุณภาพดีกว่า ทั้งเรื่อง refresh rate ที่มากกว่า ทั้งเรื่อง touch sampling rate ที่มากกว่า แล้วก็ความคมของความละเอียดที่มันเยอะกว่าอยู่ที่ 2K Quad HD Plus เนี่ย OnePlus 8 Pro ทำได้ดีกว่าเยอะมากๆครับของสำหรับเรื่องจอแสดงผลนะ แต่ไม่ใช่ว่า OnePlus 8 ไม่ดีนะ OnePlus 8 เนี่ย จอแสดงผลมันในระดับ Full HD Plus เนี่ย ผมถือว่าอยู่ในระดับบนๆเลยระดับบนแบบบนสุดๆเลยเป็นจอแสดงผล Full HD Plus ที่น่าจะติด top 3 ที่ผมเคยใช้สมาร์ทโฟนมาในชีวิตนี้เลยสำหรับ OnePlus 8 แล้วก็ค่าความคลาดเคลื่อนของสีเนี่ย JNCD อะไรพวกนี้เนี่ย มันใกล้เคียงกันมาก ๆ เลย แล้วมันก็ได้rank A บวกจาก DisplayMate ทั้งคู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องจอแสดงผลทั้ง 2 ตัวหายห่วง แต่ว่า 8 Pro จะสุดกว่าในทุกด้านของเรื่องจอแสดงผล อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันชัดเจนคือเรื่องกล้อง กล้องของ OnePlus 8 กับ 8 Pro เนี่ย ค่อนข้างต่างกันชัดเจนนะ OnePlus 8 ใช้เซ็นเซอร์ IMX 586 ใช้เลนส์คนละตัวกับ OnePlus 7 Pro ในปีที่แล้ว แต่ว่าดูเหมือนว่าคุณภาพจะค่อนข้างดีกว่า ถึงแม้ว่า f จะเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย OnePlus 8 รูปภาพหรือว่าภาพถ่ายที่ถ่ายจาก OnePlus 8 เนี่ยมันจะไม่ดีแบบก้าวกระโดดขึ้นมาจาก OnePlus 7 Series แต่ว่ากลับกันเนี่ย OnePlus 8 Pro เนี่ย OnePlus 8 Pro มันใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ของ Sony ที่ BBK Electronic Custom Made มากับทางโรงงาน Sony เลยก็คือ IMX 689 ซึ่งขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่กว่า ขนาดพิกเซลใหญ่กว่า เทคโนโลยีในการใช้ผลิตเซ็นเซอร์ก็ใหม่กว่า เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลเลยที่ OnePlus 8 Pro จะถ่ายรูปได้แพ้ OnePlus 8 ด้วยเลนส์หลักและพอพูดถึงเลนส์รองแล้วเนี่ยยิ่งต่างกันเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่า OnePlus 8 Pro เนี่ยเลนส์รองของ OnePlus 8 Pro ก็คือเลนส์ Ultra Wide ซึ่ง Ultra Wide ของ OnePlus 8 Pro เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกับกล้องหลักบน OnePlus 8 แล้วทีนี้เนี่ยกล้อง Ultra Wide ของ OnePlus 8 Pro มันก็สามารถถ่าย macro ได้เลยด้วย ซึ่งภาพ macro ที่ได้จาก OnePlus 8 Pro เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ถ่ายภาพ macro ได้สวยที่สุดในตลาดเลย จริงๆ ตรงข้ามกับ OnePlus 8 อย่างสิ้นเชิงที่มีเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลมา แต่ว่า มันไม่มีคุณภาพที่มันดูดีเลยอะเลนส์ macro ของ OnePlus 8 ธรรมดาเนี่ย มันพอฟัดพอเหวี่ยงกับมือถือราคาประมาณ 5-8,000 บาทเอง เป็นจุดที่ shame ที่สุดของตัว OnePlus 8 เลย เป็นจุดที่รู้สึกว่าแบบพรีเมียมน้อยที่สุด แล้วก็แบบแย่ที่สุดเลยของ OnePlus 8 อีกอย่างหนึ่งที่ OnePlus 8 แย่มาก แต่ว่า OnePlus 8 Pro ดีมากคือเรื่องไมโครโฟน ไมโครโฟนของ OnePlus 8 เนี่ยยังคงใช้เป็นเทคโนโลยีเดียวๆกับพวก OnePlus รุ่นก่อนหน้าเนี่ยที่ไมโครโฟนมันค่อนข้างห่วยแตกมากๆ ตรงข้ามกับ OnePlus 8 Pro ที่ไมโครโฟนมันใช้สิทธิบัตรจากโนเกียก็คือ Ozo Audio ซึ่ง Ozo Audio เนี่ยผมเคยพูดไปในตัวรีวิว OnePlus 8 Pro แล้วว่ามันเป็นหนึ่งในสิทธิบัตรการทำไมโครโฟนบนสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยไมโครโฟนของ OnePlus 8 Pro เนี่ยมันดีแบบหายห่วงเลยหายห่วงมากๆ อีกเรื่องนึงที่แตกต่างกันก็คือการชาร์จไร้สาย การชาร์จไร้สายของ OnePlus 8 Pro เนี่ย ถ้าคนที่ใช้เยอะๆจริงๆอ่ะ OnePlus 8 Pro เป็นตัวเลือกที่แบบไม่ต้องคิดอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้างเนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นประโยชน์จากชาร์จไร้สายนี้สักเท่าไหร่ โดยเฉพาะการที่เรายังหาซื้อ Warp Stand ของ OnePlus 8 Pro ได้ยากเนี่ย การจะมีชาร์จไร้สายเป็นฟีเจอร์ในเครื่อง ผมว่ามันไม่ใช่อะไรที่มันยังแบบต้องตระหนักถึงสักเท่าไหร่ แต่ว่าส่วนตัวแล้วอ่ะผมก็ใช้บ้างวางไว้บน stand 5 วัตต์นี่แหละ ถึงแม้จะไม่มี OnePlus Warp Stand เพราะว่า คือการเสียบชาร์จสายเนี่ยมันยังต้องมาเล็งนั่งเล็งในเวลาจะนอนอะไรแบบนี้แต่ถ้าเป็นการชาร์จไร้สายเราก็แค่วางลงไป คือมันเป็นฟีเจอร์ฟุ่มเฟือยที่เพิ่มความสะดวกสบายได้ค่อนข้างโอเคเลย ถึงแม้จะไม่มีประโยชน์จริงๆก็เถอะ เราพูดถึงเรื่องที่ OnePlus 8 Pro เหนือกว่า OnePlus 8 ไปเยอะแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องที่ OnePlus 8 เหนือกว่า OnePlus 8 Pro อีกเรื่องนึงบ้าง คือเรื่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ดูจากหน้ากระดาษเนี่ย OnePlus 8 จะมีแบตเตอรี่ที่เล็กกว่า OnePlus 8 Pro แต่ว่าพอเราใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย OnePlus 8 จะอยู่ได้อึดกว่า OnePlus 8 Pro ประมาณ 2 เท่า ฟังไม่ผิดประมาณ 2 เท่าของ Screen On Time ของ OnePlus 8 Pro เลย Screen On Time ของ OnePlus 8 Pro เนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วทั่วไปผมใช้ได้อยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งถึง 6 ชั่วโมงโดยการ force จอให้มันวิ่งที่ 120 Hz ตลอดเวลาบนความละเอียด 2K แล้วก็ปิด MEMC ของจอ เปิด Comfort Tone ก็จะอยู่ได้ประมาณนี้แหละ 6 ชั่วโมงเต็มที่ ในขณะที่ OnePlus 8 เนี่ย ผมสามารถลาก Screen On Time ไปถึง 8-9 ชั่วโมงได้สบายๆเลย โดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามในการใช้โทรศัพท์มือถือเลย Screen on Time ของผมเนี่ยวัดจนประมาณแบตถึงประมาณ 10% แล้วค่อยเอามาลองคำนวณเป็นค่าเฉลี่ยเอานั่นแหละคือค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นหมายความว่า OnePlus 8 เนี่ยอาจจะใช้ได้ถึง 10 ชั่วโมง ถ้าเราปล่อยจนแบตหมดเลยในขณะที่ OnePlus 8 Pro เนี่ยอาจจะใช้ถึงประมาณน่าจะถึงประมาณ 7 ชั่วโมง ถ้าเราปล่อยให้แบตมันหมดแบบหมดทุกอย่างเลย ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ speed การชาร์จเนี่ย ด้วยความที่ OnePlus 8 แบตมันเล็กกว่าทำให้มันชาร์จเร็วกว่า OnePlus 8 Pro ที่แบตมันใหญ่กว่า เรื่องลำโพงของตัวเครื่อง คือลำโพง 2 ตัวนี้มันเป็นอะไรที่มันคล้ายกันมาก แต่ว่า OnePlus 8 Pro เสียงจะทุ้มกว่า OnePlus 8 นิดนึงจากที่ได้ลองฟังมาแบบคร่าวๆ ตัวสั่นทั้งคู่ใช้ตัวสั่นเป็นแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย รุ่นเดียวกันเป๊ะๆเลย แต่ว่าความต่างก็คือขนาดเครื่องและน้ำหนัก ขนาดเครื่องและน้ำหนักของ OnePlus 8 Pro เนี่ยมันด้วยความที่มันหนักกว่า OnePlus 8 มันทำให้ตัวสั่นที่ขนาดเท่ากันเนี่ยสั่นบน OnePlus 8 แล้วมันตอบสนองได้ฉับไวกว่าเฉียบคมกว่า ในขณะที่ OnePlus 8 Pro เนี่ยถ้าเพิ่มขนาดของตัวสั่นขึ้นมานิดนึงอ่ะผมคิดว่ามันจะทำได้ค่อนข้างตอบสนองได้ดีกว่านี้ในความคิดเห็นส่วนตัว แต่ว่าทั้งคู่สั่นเหมือนกันหมดเลย สั่น feeling การสั่นเนี่ยใกล้เคียงกันมาก แล้วก็คือมันเป็นตัวสั่นตัวเดียวกันอยู่แค่คนละ body กันแค่นั้นเอง การกันน้ำ OnePlus 8 Pro กันน้ำ IP68 ส่วน OnePlus 8 เนี่ยไม่มี IP rating อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปลงน้ำเลยถึงแม้ว่ามี IP rating เนี่ยก็อย่าเอาไปลงน้ำเลยล่ะ การรองรับ 5G ทั้งคู่ก็ตามนั้นก็เดี๋ยวสรุปแล้วกัน OnePlus 8 เหมาะกับใคร OnePlus 8 เหมาะกับ 1 คนที่งบน้อยกว่าแน่นอน คนที่งบน้อยกว่าเราไปไม่ถึง OnePlus 8 Pro 2 คนที่ชอบ form factor เล็กๆ ผมเชื่อว่าใช้ OnePlus 8 แล้วจะ happy กว่า OnePlus 8 Pro เยอะมาก 3 คนที่ไม่ได้เคร่งกับกล้อง macro หรือว่ากล้อง telephoto มาก เพราะว่าพูดกันตามตรงเนี่ยคือกล้องบน OnePlus 8 เนี่ยมันก็พอใช้สำหรับผู้ใช้ทั่วไปแล้ว เพราะมันก็พัฒนามาจากตัว 7 Pro อีกไง แต่ว่าคุณภาพมันจะไม่ได้สุดขนาด OnePlus 8 Pro แต่ว่าถ้าไม่ได้เน้น macro เนี่ยผมว่า OnePlus 8 ไม่มีปัญหาเลย 4 คือคนที่ชอบแบตเตอรี่แบบอึดมากๆ แบบใช้งานได้ทั้งวัน ผมว่า OnePlus 8 จะตอบโจทย์กว่า คือโดยรวมแล้ว OnePlus 8 เป็นมือถือที่ใช้แล้วจะฟินไม่เท่าตัว 8 Pro แต่ว่าพอใช้แล้วส่วนตัวผมรู้สึกมีความสุขกว่าเวลาใช้ OnePlus 8 Pro แล้วก็มีความมั่นใจกว่าเวลาพกไปนอกบ้าน ส่วนคนที่ชอบ OnePlus 8 Pro และควรจะซื้อ OnePlus 8 Pro เนี่ยแน่นอนต้องเป็นคนที่อยากได้ความสุดของเทคโนโลยีและตัวเครื่อง คนที่ชอบจอสวยๆ คนที่ชอบกล้องดีๆ คนที่ชอบเทคโนโลยีการชาร์จไร้สาย 30 วัตต์อะไรแบบนี้ครับ จะควรจะซื้อ OnePlus 8 Pro มากกว่า OnePlus 8 แล้วก็หลายๆ คนถามในคลิปที่แล้วระหว่าง Find X2 Pro กับ OnePlus 8 Pro ผมจะเลือกอะไร คราวที่แล้วผมไม่ได้บอกแต่คราวนี้ผมจะบอกว่าผมเลือกไปแล้ว คือจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วก็เถอะว่ามือถือ 2 เครื่องนี้มันไม่ใช่ของผมเอง แต่ว่าด้วยความที่ผมมีความจำเป็นจะต้องใช้ใน long term ในระยะยาว ในการดูปัญหาของตัวเครื่อง แล้วก็ช่วยทำไกด์ในการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยผมต้องเลือกไว้แค่ตัวเดียวเท่านั้น เพราะว่าการที่จะมี 2 ตัวอยู่ในมือตลอดเวลาเนี่ยมันจะดูเห็นแก่ตัวไปหน่อย เพราะฉะนั้นผมบอกเลยแล้วกัน เดี๋ยวให้ทุกคนทายในคอมเมนต์ดีกว่าว่าคิดว่าผมจะเลือกเอาตัวไหนไว้ ก่อนที่จะมาดูเฉลย คือพูดตรงๆว่ามือถือ 2 เครื่องนี้ครับเป็นอะไรที่ผมเลือกได้ยากมาก เพราะ 1 ผมใช้กล้อง 2 ผมชอบ form factor เล็ก 3 ผมชอบแบตเตอรี่อึด 4 ผมชอบจอสวย มันไขว้กันไปมามากๆเลยระหว่าง 2 ตัวเนี้ยตัวหนึ่งก็ดีอีกแบบนึง แต่ว่าตัวหนึ่งใช้งานเรารู้สึกว่ามันมีความสุขมากกว่า คือมันเป็นอะไรที่รักพี่เสียดายน้องมากๆ ถ้า OnePlus 8 กล้องดีเท่า 8 Pro ในตัวหลักเนี่ย ผมจะเลือกง่ายกว่านี้เยอะเลย แต่ว่ามันไม่ใช่ไง มันค่อนข้างต่างกันแบบพอสมควร แต่ผมเลือก OnePlus 8 ผมเลือก OnePlus 8 ไว้แล้วเดี๋ยว เราคงจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาเจ้า OnePlus 8 Pro ใน Channel เราอีกแล้ว ก็ เดี๋ยวบอกลาน้องหน่อยแล้วกัน แต่ถามว่าเสียใจไหมที่จะต้องคืนตัวหนึ่งไป ถ้ามีเงินจริงๆ ผมก็คงซื้อ 2 ตัวมาไว้ใช้เลย แต่ว่า ปีนี้ต้องลงทุนกับหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้เก็บไว้นะครับ คง มีแต่ OnePlus 8 เก็บไว้นี่แหละ ก็คงไม่ได้คิดถึงจอสวยและกล้องดีๆของ OnePlus 8 Pro เท่าการใช้งานที่มันมีความสุข จับถนัดมือแบตเตอรี่อยู่ได้นานของ OnePlus 8 แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือสี Interstellar Glow เนี่ย เป็น Deal Breaker 1 ตัวเลยที่ทำให้เลือกตัว OnePlus 8 ไว้แล้วก็คืน OnePlus 8 Pro ไป ก็บอกลาน้องหน่อยแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นหน้าน้องอีกละ หลังจากประมาณอาจจะคลิปนี้หรือ 2-3 คลิปอีกต่อไป ก็นั่นแหละเนี่ยคือข้อเปรียบเทียบของ OnePlus 8 และ OnePlus 8 Pro โดยผมเองที่ใช้งานทั้งคู่มาในระยะเวลาประมาณหนึ่งละ ตัวนี้ใช้งานประมาณ 1 เดือนครึ่ง ไม่ 2 เดือนละ ถึงปะ ประมาณนั้นแหละ ประมาณเดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะครับ ส่วน OnePlus 8 Pro เนี่ยใช้งานมาได้ประมาณเกือบเดือนมั้ง ก็ชัดเจนทุกอย่างผมบอกความรู้สึกที่ผมบอกไปหมดละ ก็เหลือผู้ชมตัดสินกันเองแล้วกัน อย่าเพิ่งมาเลือกตามผม เพราะว่าบางทีผมก็เลือกเพราะความรู้สึกมากกว่าความเป็นเหตุผล แล้วก็ราคาของตัวเครื่องอะไรแบบเนี้ยนะ นั่นแหละครับ นี่คือเปรียบเทียบ OnePlus 8 กับ OnePlus 8 Pro โดยแทนจาก Rule of Tan Channel ถ้าคอนเทนต์นี้ถูกใจใครก็กดไลค์แล้วก็ถ้าใครชอบก็กดแชร์ ฝากกด subscribe ด้วย กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามเพจ facebook.com/ruleoftan ด้วย วันนี้ผมแทนจาก Rule of Tan ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ